ข้อกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างไปแล้วค่อนข้างเยอะเอ็มคิดว่าร่างเสร็จแล้วด้วยซ้ำเพียงแต่อาจจะถูกตีกลับไปแก้ในบางในบางแง่มุมอะค่ะก็หวังว่าในรัฐบาลใหม่อะไม่ต้องให้รอถึงสี่ปีนะคะอยากให้ผ่านในปีแรกเลย เอาวันนี้ก็เป็นชุดที่ใส่รอบ Pride ของ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะคือชุดสีดาจริงๆแล้วชุดนี้เขา inspire มาจากตำนานโลงศพคู่วัดหัวลำโพงค่ะคือเป็นเรื่องราวความรักของคู่ แอล จี บี ที คิว ที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องจบลงด้วยความโศกเศร้า เราก็มาถึงยุคสมัยใหม่แล้วแหละแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนจำไว้ค่ะว่าก่อนที่เราจะมีการเฉลิมฉลองในวันนี้กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเคยผ่านความเจ็บปวดมาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอยากให้รักในสิทธิของตัวเองนะคะแล้วก็คอยผลักดันอยู่ตลอดค่ะ
อืมเราเหมือนจะเป็นเจ้าแม่ผ้าไทยแล้วนะ
อืม จริงเหรอคะ
เออเพราะว่าเราจะเห็นใส่แบบว่าเป็นตัวแทนของชาวบ้านเอกลักษณ์ของแต่ละ
เพราะเราแบบ ดึงดึงเอกลักษณ์เออ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างคนมองว่าเราแบบว่าเหมือนจะเป็นเจ้าแม่ผ้าไทยแล้ว
ก็ดีใจมากค่ะโดยเฉพาะตัวผ้าไหมยกดอกลำพูนนะคะแล้วก็ผ้าฝ้ายยกดอกลำพูนเพราะว่ามันเป็นผ้าที่หนึ่งคือราคาสูงค่ะแล้วก็ยังไม่ค่อยถูกนิยมนำมาตัดเป็นชุดแบบ ready to wear อะไรอย่างนี้เท่าไหร่ก็อยากจะให้หลายๆคนนะหันมาส่งเสริมผ้าไทยเพราะว่าถ้าไม่มีคนซื้อค่ะวันหนึ่งก็จะหายไปแล้วการที่สร้างอะไรขึ้นมาใหม่อ่ะมันไม่ยากแต่รักษาสิ่งที่มีอยู่แล้วอ่ะยากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะคะมีติดตัวสักผืนก็ถือว่าเป็นการช่วยคนไทยด้วยกันนะคะและที่สำคัญก็คือมันเก๋ด้วยอะไรที่ไม่ซ้ำมันต้องใช้ความกล้าเนอะแล้วก็อยากจะ encourage ให้อย่างในเดือน Pride เนี่ยทุกคนสามารถแสดงอัตลักษณ์ทางเพศได้เต็มที่ใช่ไหมคะก็อยากจะให้แสดงออกทางด้านแฟชั่นหรือว่าความสวยงามแบบที่ตัวเองชอบได้เต็มที่ด้วยเอมชอบใส่ผ้าไทยค่ะแล้วก็ไม่เคยอายเลยที่ใส่ผ้าไทย
ค่ะ แต่เราใส่เราขึ้นนะเออเหมือนเขาเห็นเราใส่แล้วเขาก็อยากใส่ตามเพราะเอ้ยมันดูดีกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอขอบคุณนะ อือ ค่ะ
ให้พูดถึงงานวันนี้นิดนึงว่า
สมรสเท่าเทียม
เออสมรสเท่าเทียม
อ่า ก็ก่อนอื่นเลยนะคะงานวันนี้ร้อนค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นเป็นความร้อนที่สนุกค่ะคือเดินเดินไปแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าที่คิดเลยที่สำคัญก็คือคนมาเยอะมากๆไม่ว่าไปตรงไหนก็ได้ยินเสียงคนแบบเฉลิมฉลองกันตลอดนะคะแล้วก็ได้เห็นคนพูดถึงหลายข้อเรียกร้องด้วยไม่เฉพาะสมรสเท่าเทียมแต่ว่าข้อกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างไปแล้วค่อนข้างเยอะเอ็มคิดว่าร่างเสร็จแล้วด้วยซ้ำเพียงแต่อาจจะถูกตีกลับไปแก้ในบางในบางแง่มุมอะค่ะก็หวังว่าในรัฐบาลใหม่อะไม่ต้องให้รอถึงสี่ปีนะคะอยากให้ผ่านในปีแรกเลย
อืม
พอในเมื่อมันเหลือแค่การลงคะแนนน่ะเราก็คาดหวังว่าในสภาที่มีสสฝั่งประชาธิปไตยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมากขึ้นน่ะมันจะสามารถผ่านได้เร็วที่สำคัญก็คือข้อเรียกร้องต่างๆค่ะอยากให้เป็นจริงในสี่ปีนี้ด้วยค่ะ
เพราะมันนานแล้วเนาะสมรสเท่าเทียมมันทำให้เจ็บ
ค่ะคือหลายคนน่ะมีความเชื่อว่ากว่ากฎหมายข้อนึงจะผ่านนานแต่ว่าความจริงแล้วอะค่ะถ้าสมมติว่าเรามีการจัดการที่ดีพอนะคะแล้วก็มีการผลักดันจากแกนนำรัฐบาลหรือว่าอ่า ว่าไอเดียเสียงข้างมากในสภาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นฝ่ายค้านก็ได้นะเออมันก็สามารถผ่านได้โดยเร็วค่ะเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับรัฐบาลที่ไม่อยากจะผลักดันมากกว่ามันถึงได้ช้า
อืมเรามองว่านอกจากสมรสเท่าเทียมแล้วค่ะมันมี ความเท่าเทียมไหนที่ควรจะมีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไหม
อืม จริงๆก็มีหลายข้อเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีใครพูดขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะนึกกันไม่ออก แต่อย่างสิ่งที่เอมพยายามรณรงค์อยู่เร็วๆนี้เลยอะค่ะ ก็คือเรื่องของการลางานค่ะ อ่า ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ลาคลอดนะคะ แม้ว่าทุกวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ practical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการลาคลอดลูก ผู้ชายก็มีการลาไปทำกิจส่วนผู้ชายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการไปบวช ไปเกณฑ์ทหารหรืออะไรแบบนี้ อยากจะให้การผ่าตัดยืนยันเพศนะคะ
ค่ะ
สามารถลาได้เหมือนกัน เพราะว่าการที่เราจะเมื่อก่อนเราจะเรียกเขาว่าแปลงเพศหรือข้ามเพศเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากจะให้ใช้คำว่ายืนยันทางเพศ ถ้าเราจะยืนยันเพศนะคะ ให้กายเราเป็นแบบที่ใจเราเป็นน่ะ มันก็ถือเป็นสุขภาวะทางเพศเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ทำไมเราลาไปคลอดได้อะ แต่ว่าเราลาไปยืนยันเพศของตัวเองไม่ได้ค่ะ
อืม
อ่า ก็อยากจะให้มีการลาที่รองรับกับตรงนี้ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องความงามหรือความไร้สาระนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญกับจิตใจของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเหมือนกัน
ว่ายังไงวันนี้เจอพี่วัดได้ถามหรือยังว่าจะไปเมื่อไหร่ฮ่องกง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
นี่
อ๋อไม่
ฮ่องกงได้วันยังได้วันยัง
ได้ได้เจอคุยยัง ได้คุยหรือยัง
<laughs> ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกหรือยี่สิบแปด
เออ
ไม่ได้ถามค่ะ เพราะว่ารู้คิวแล้ว
อ่า
<laughs> แต่ว่าวันนี้มีช็อตหนึ่งที่ตลกมากก็คือ อ่า พี่ณวัฒน์อ่ะแหวกแหวกไอตัวกั้นออกไปใช่ไหมคะ เหมือนจะเข้าไปในห้าง แล้วก็กำลังงงว่า เออต้องไปรอตรงไหนกันต่อ หนูก็เลยเหมือนแบบว่าเรียกบอสว่าบอสไปไหนอ่ะ แล้วบอสอะคิดว่าหนูจะยื่นขวดน้ำให้ แต่เป็นขวดน้ำที่หนูดื่มแล้ว ก็เลยเดินไป แล้วบอสก็ทำมือแบบนี้ เอ็มก็เลยคิดว่าอ๋อใส่เข้าห้าง ก็เลยแปะมือแก และแกก็เลยยกมือว่าขวดน้ำสิ แล้วก็บอกแต่ขวดนี้หนูกินแล้วนะคะ แล้วบอสก็ถามว่าเอาแล้วเอามาทำไม เอ็มก็เลยบอกเอาแล้วบอสเรียกหนูทำไม <laughs> แต่สรุปก็คือบอสหาขวดน้ำค่ะ ไม่มีอะไร ก็เป็นมุมตลกตลกของเราใช่เอ็มมาถึงเมื่อไหร่บอกมานานแล้ว แต่ว่าหนูว่าอยู่หลังบอสตลอด คือบอสไม่รู้นะคะว่าถ้าวันนี้ดูรูปจะเห็นเอ็มอย่างเงี้ย
เออ
อยู่ข้างหลังบอส
เออ เตรียมตัวพร้อมแล้วเนาะสำหรับการไปเที่ยวฮ่องกง
โอ้ยมันเป็นการเที่ยวค่ะ ก็ต้องเตรียมแบตกล้องนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเอ็มชอบถ่ายรูปแบบว่ารูปเมืองรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะไปอ่าล้าง ไอ จี ให้กลับมาเป็นเฌอเอมคนเดิม <laughs> เพราะว่าล่าสุดมีหน้าตัวเองเยอะมากอะไรอย่างงี้ แต่ว่าจริงๆมีคนชอบลงวิวสลับหน้าที่สำคัญคือเป็นทริปที่นอกจากไปเที่ยวแล้วก็ไปทานด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นแบบว่าพากินดีกว่า
เออ
เออ
ในฐานะที่เราเคยผ่านเวทีการประกวดอีกเวทีหนึ่งมา
ค่ะ อืม
สำหรับตอนนี้ที่มันเป็นไวรัลอยู่ ดูเท่ากับด้อยค่า
อืม
ดูเท่ากับเชิญในความคิดเราเราคิดว่า
อืม
มันยังไงบ้าง
อืม ที่จริงมันก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะนะคะ อย่างที่บอกว่าถึงเราเนี่ยจะเป็น อ่า มิสแกรนด์นะคะ แต่ว่าในบางเรื่องเราก็อาจจะไม่ได้เห็นตรงกันกับบอสทุกเรื่อง ซึ่งอันนี้มันเป็นความรู้สึกของบอส หนูก็คงพูดอะไรไม่ได้ แต่หนูมีความรู้สึกว่าการจะดูอะไรสักอย่างค่ะ มันเป็นสิ่งที่ตรงจริตตรงรสนิยมเรา แล้วบางคนนะคะ ถ้าสมมติว่าดูเวทีอื่นนะเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบเวทีนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกัน การดูแล้วคิดวิเคราะห์ได้ค่ะ คือการดูแบบที่เรามี media literacy เพราะฉะนั้นดูอะไรก็ตามค่ะ ขอให้คิดตามรู้เท่าทัน และที่สำคัญคืออย่าลืมว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการวิจารณ์แม้ว่าเราจะชอบมันมากก็ตาม ก็ดูเวทีไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าคงความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้นะ อืม
อ่ารอชมไปเรียบ
จะเอม อีกประเด็นหนึ่งจริงหรือเปล่าที่มีข่าวแว่วมาว่าเราจะมีข่าวดี
ค่ะ เยอะเลยอะในหัวตอนนี้เราจะมีอะไรหรอ
เอาดีเรื่องไหน
ข่าวดีแบบว่า
ด้านไหนด้านไหน
ความรักอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
อ๋ออ๋อ
จะมีข่าวดีปลายปีหรือเปล่าหรือว่าต้นปีหน้านะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะ
เอ้าไม่หรอ
เอ้ย
อันนี้มันมาจากไหนอะ
เอ้าไม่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 
เอ้ยเจ้าตัวยังไม่รู้เลยอ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่แบบว่า
จริงเหรอ
อาจจะมีข่าวลือ
ใช่มีมี
ตื่นตื่นเต้นแล้วเนี่ยมา
เหรอ
มีข่าวลือมีข่าว
จากไหนเนี่ย
แต่จริงๆ
ลือ
เอาเหรอหนูยังไม่รู้เลย
ถ้าถ้าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นเรา
ค่ะ
เออเราพร้อมยัง
พร้อมยัง
อ๋อหมายถึงแต่งงานเหรอคะ
ใช่
ก็ไม่ค่ะไม่พร้อม <laughs> หนูคิดว่าหนูอยากเก็บตังค์ค่ะคือการคือการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
อ่า
เพราะมันคือการประกาศเนาะให้สังคมรับรู้โดยพฤตินัยว่าเราเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจะได้ไม่มีการเอาไปพูดคุยลับหลังหรือว่ายืนยันข่าวลือที่มันไม่เป็นความจริงการที่จะทำอย่างนั้นนะคะมันใช้เงินเยอะมากแล้วหนูเนี่ย อยากจะทำงานกับจังหวัดต่อไปค่ะแล้วก็อยากจะใช้ชื่อเสียงที่เราได้มาในปีนี้นะคะมาทำพวกเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าไงเนี่ยเหมือนเป็น selective store อะค่ะ เป็นช่องทางในการขายสินค้าแล้วจะทำแบรนด์ของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็เรียนปริญญาโทด้วย ถ้าสมมติหนูเอางานไปจัดงานแต่งให้มีคนมาเยอะๆแล้วชีวิตหนูไปต่อไม่ได้ค่ะ หนูว่าแต่งทีหลังก็ได้
ไม่ มี มีการมีได้แบบแบบแฟนมีการพูดคุยกันบ้างไหมเรื่อง
ออกคุยตั้งแต่ปีแรกที่คบเลยค่ะ แต่ไม่ได้วางว่าจะแต่งปีไหน เพราะเอ็มรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เด็กแล้วเนาะ
พร้อมเมื่อไหร่ก็
ก็ต้องคุยไว้ว่ามีอานาอาจริงๆถ้าเราคบกันแล้วเรารู้สึกว่าจริงจังกับแฟนเรานะคะ
อนาคต
อยากให้คุยไว้เลยค่ะ ว่าจะแต่งไหมอยากมีลูกหรือเปล่าอยากมีครอบครัวยังไง ไม่ใช่ว่าเรียนรู้กันไปแล้ว
ตั้งเป้าตรงกัน
ตั้งเป้าเลย
ค่อยๆมีปัญหาค่ะ ค่อยๆแก้ดีกว่าค่ะ อย่าไปค่อยๆมีปัญหา
เออ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงมั่งคือได้ข่าวว่าสปอนเซอร์รักสปอนเซอร์หลงลูกค้าเข้าตรึม
ก็ระดับหนึ่งค่ะระดับหนึ่งเราก็เปลี่ยนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล อะไรแบบนี้ค่ะเราก็ทำช่อง YouTube ด้วย อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำแล้วที่สำคัญก็คือเอมยังทำงานให้ Miss Grand ลำพูนอยู่ก็หวังว่าคนที่สนับสนุนนะคะหรือว่าจ้างให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ปีนี้จะหันมาสนใจเวที Miss Grand ลำพูนในปีหน้าค่ะ
แล้วจะมีสินค้าของตัวเองด้วยป่ะ
จริงๆก็คาดหวังอยู่คืออยากจะให้เป็นอย่างที่บอกว่าอยากจะเป็นเชื่อสะพานเชื่อมระหว่างชุมชนกับตลาดใหม่มากกว่าแต่ถ้ามีโอกาสเปิดของตัวเองก็คงไม่รอค่ะที่จะเปิด